เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
ค่ะสวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะเริ่มต้นสัปดาห์กันแบบเบาๆกันก่อนหลังจากที่ก็เสาร์อาทิตย์หยุดกันไปแล้วเรื่องของการบ้านการเมืองยังคงมีให้ติดตามแต่ว่าวันนี้เนี่ยหยิบยกเป็น เรียกว่าข่าวเบาๆเป็นการไปสำรวจผลสำรวจจากประชาชนทั่วประเทศนะคะของสวนดุสิตโพลก็เป็นเรื่องของการเมืองนี่แหละเดี๋ยวมีมาฝากกันในช่วงแรกค่ะ
ส่วนจับกระแสนิติบัญญัติครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามกันหน่อยกับสรุปผลงานของพรรคประชาชนตลอด1ปีนะครับในฐานะฝ่ายค้านมีอะไรกันบ้างได้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันรวมไปถึงวันนี้เองนะครับ ที่สภาผู้แทนราษฎรมีการรับหนังสือร้องเรียน เรื่องของทนายความด้วยการประพฤติพฤติกรรมต่างๆนะครับมีผู้มาร้องเรียนให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นประสานไปยังกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องครับแล้วก็ทางพรรคพลังประชารัฐเองนะครับก็มีการพูดคุยถึงMOU 2544 เรื่องของเกาะกูดกันด้วย
ค่ะ
ประเด็นเหล่านี้ก็เดี๋ยวมาติดตามกันในรายการวันนี้ครับ
ก่อนจะไปติดตามช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะมาเปิดโพลกันก่อนค่ะสำหรับสวนดุสิตโพลค่ะก็ออกมาเปิดดัชนีการเมืองไทยเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็พบว่าผลงานของนายกแพทองธารพุ่งเด่นสุดขณะที่ฝ่ายค้านนั้นคะแนนลดลงค่ะ
โดยจากการสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศนะครับของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับเรื่องดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนตุลาคม 2567 มีกลุ่มตัวอย่าง 2,136 คนมีการสำรวจทางออนไลน์แล้วก็ภาคสนามนะครับตั้งแต่วันที่ 25-30 ตุลาคมที่ผ่านมาพบว่ากลุ่มตัวอย่างให้คะแนนภาพรวมดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนตุลาคม เฉลี่ยอยู่ที่ 5.01 คะแนนเพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายนที่ได้ 4.80 คะแนนครับโดยพบว่านักการเมืองฝ่ายรัฐบาลมีบทบาทโดดเด่นประจำเดือนนั่นก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้ไปร้อยละ 52.81 รองลงมาคือนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ร้อยละ 26.40 และนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ที่ร้อยละ 40.79 ครับ
ส่วนนักการเมืองฝ่ายค้านที่มีบทบาทโดดเด่นประจำเดือนก็คือนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะได้คะแนนอยู่ที่ร้อยละ 37.8 รองลงมาก็คือนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนร้อยละ 34.36 และนายรังสิมันต์โรมนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาชนร้อยละ 27.84 เมื่อถามถึงผลงานของรัฐบาลและฝ่ายค้านที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุดในเดือนตุลาคมค่ะพบว่าอันดับหนึ่งก็คือผลงานของฝ่ายรัฐบาลที่ประชาชนเห็นชอบร้อยละ 40.15 นั่นก็คือมาตรการช่วยน้ำท่วมการฟื้นฟูเศรษฐกิจลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสร้อยละ 36.55 และก็ร้อยละ 23.30 ค่ะเห็นว่าการช่วยเหลือเยียวยากรณีรถบัสนักเรียนไฟไหม้เป็นผลงานที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุดในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ดูเรื่องบุคคลแล้วก็ผลงานของรัฐบาลกันแล้วมาดูผลงานของฝ่ายค้านกันบ้างที่ประชาชนชื่นชอบในเดือนตุลาคมก็พบว่าร้อยละ 49.76 ครับคุณธดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
คือการติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลครับร้อยละ 26 คือการเรียกร้องความยุติธรรมในคดีตากใบแล้วก็ร้อยละ 24.24 นะครับอภิปรายสัมปทานค่าไฟค่าธรรมเนียมรถติดทั้งนี้ผลการสำรวจของดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนตุลาคมมีเพียงผลงานของฝ่ายค้านเท่านั้นที่คะแนนลดลงนะครับจากเดือนกันยายน 5.41 คะแนนเหลือเพียง 5.34 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 คะแนนนะครับ อย่างไรก็ตามตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำที่สุดก็คือการแก้ไขปัญหายาเสพติดและผู้มีอิทธิพลเฉลี่ยอยู่ที่ 4.58 คะแนนครับ
ซึ่งประธานสวนดุสิตโพลค่ะนางสาวพรพันธ์บัวทองนะคะระบุว่าผลสำรวจล่าสุดดัชนีผลงานของนายกแพทองธารพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นผลมาจากการทำงานของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการตอบสนองปัญหาของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางด้วยเงินหมื่นมาตรการบรรเทาภัยน้ำท่วมลดค่าไฟหรือว่าการแก้ไขปัญหาเชิงรุกในหลายด้านทั้งหมดนี้ได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนเพิ่มมากขึ้นสวนทางกับคะแนนผลงานของฝ่ายค้านนะคะที่ปรับตัวลดลงในรอบ10เดือนสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนในการดำเนินงานแม้ว่าประชาชนเนี่ยจะชื่นชมการอภิปรายของฝ่ายค้านแต่ก็ยังไม่สามารถดึงความสนใจในวงกว้างได้นี่ก็เป็นผลโพลนะคะดัชนีการเมืองไทยเดือนที่ผ่านมาเรียกว่าก็ต้องจับตาดูต่อไปเพราะว่าอีกเพียง2เดือนก็จะหมดปีนี้แล้วสรุปว่าอาจจะมีภาพรวมออกมาว่าตั้งแต่มกราคม67ยาวไปจนถึงธันวาคม67ดัชนีการเมืองจะเปลี่ยนไปอย่างไรหรือไม่ค่ะ
ครับ อืม ครับ เป็นยังไง ครับก็นี้เป็นเพียงกลุ่มตัวอย่างนะครับ 2,136 คนของสวนดุสิตโพลครับช่วงหน้าครับจากกระแสนิติบัญญัติพาคุณผู้ฟังไปดูนะครับว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยได้ออกมาแถลงผลงานฝ่ายค้าน1ปีจะมีประเด็นอะไรกันบ้างติดตามในช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติครับ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อช่วงแรกคุณผู้ฟังคุณณัฐเดชเรื่องของผลโพลนะคะ
ครับ
ก็มีเรื่องหนึ่งก็คือฝ่ายค้านนั่นเองที่ผลงานของฝ่ายค้านประชาชนก็ให้คะแนนลดลง ซึ่งในวันนี้เองทางด้านของพรรคประชาชนในฐานะแกนนำฝ่ายค้านก็มีการออกมาแถลงผลงานของฝ่ายค้านด้วย 1 ปีที่ผ่านมาว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ
อืม
ซึ่งโฆษกพรรคประชาชนค่ะ สส.พริศก็ออกมา แถลงผลงานนะคะ บอกว่าเสนอกฎหมายไปแล้วเนี่ย 84 ฉบับด้วยกัน แล้วก็ตั้งเป้าทำงานแบบผสมผสานได้ทั้งเชิงรุกแล้วก็เชิงรับค่ะ
ซึ่งจากการแถลงนะครับของโฆษกพรรคประชาชนนายพริศวัชรศิลป์ก็บอกนะครับว่าทางพรรคประชาชนนั้นต้องการให้มีกฎหมายที่มีการปรับปรุงอยู่อย่างเสมอเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ประโยชน์ของประชาชนครับโดยผลงานของพรรคประชาชนตลอด1ปีพยายามวางบทบาทใหม่ของฝ่ายค้านนะครับที่จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกผสมผสาน2บทบาทก็คือฝ่ายค้านเชิงรับที่ประชาชนคาดหวังในการตรวจสอบรัฐบาลทางพรรคก้าวไกลรวมถึงพรรคประชาชนก็ทำงานอย่างเต็มที่พยายามใช้กลไกหลายอย่างนะครับทั้งการอภิปรายทั่วไปมาตรา 152 เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็เสนอแนะปัญหาให้กับครม.ในทุกๆเรื่องกลไกอภิปรายกฎหมายงบประมาณประจำปีกลไกกระทู้ถามทุกสัปดาห์ที่เป็นกระทู้ถามสดนะครับกลไกกรรมาธิการ3วันทั้ง35คณะแล้วก็ยืนยันนะครับว่าบทบาทของฝ่ายค้านเชิงรุกจะเข้มข้นต่อไปครับ
ส่วนบทบาทฝ่ายค้านเชิงรับก็คือบทบาทที่จะนำทางรัฐบาลเน้นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม เสนอแนะสิ่งที่รัฐบาลควรทำ ส่วนนี้ก็คือเรื่องของการยื่นร่างแก้ไขกฎหมายที่เปรียบเสมือนกับการจะฉายภาพพิมพ์เขียวของประเทศไทยในรูปแบบของพรรคประชาชนนะคะ ซึ่งการเสนอกฎหมายเปลี่ยนประเทศก็เพื่อ3วัตถุประสงค์ด้วยกัน ข้อแรกก็คือแก้ไขกฎหมายเพื่อประชาชน หากทำได้จริงก็เหมือนเป็นการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนซึ่งการแก้ไขกฎหมายต้องอาศัยเสียงสสในสภา จำเป็นที่จะต้องโน้มน้าวให้สสของฝั่งรัฐบาลนั้นเห็นตรงกันกับการแก้ไขกฎหมายของพรรคประชาชน 2 ก็คือการกำหนดวาระของรัฐบาล ไม่ว่าการเสนอกฎหมายจะนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายได้หรือไม่ แต่ว่าการเสนอกฎหมายนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลต้องพูดคุย แล้วก็ต้องหาทางออก ให้เห็นว่าสิ่งที่พรรคประชาชนเสนอมีความสำคัญ และประเด็นดังกล่าวนี้สมควรจะได้รับการแก้ไขอย่างไร จนทำให้รัฐบาลเองก็มีการยื่นกฎหมายมาประกบ แม้ว่าเนื้อหามันอาจจะไม่ตรงกันบ้างกับวัตถุประสงค์ของฉบับพรรคประชาชนก็ตาม 3ค่ะก็คือการทำงานเชิงความคิดต่อสังคมเพื่อให้ประชาชนทราบถึงประโยชน์แล้วก็ได้ทำความเข้าใจว่าพรรคมีความมุ่งมั่นที่จะลงลึกในรายละเอียดในการจะแก้ไขสิ่งต่างๆหากสนับสนุนวาระที่พรรคเสนอก็จะทำให้ประชาชนไว้วางใจกับพรรคมากขึ้นในการเลือกตั้งในครั้งถัดไปค่ะ
ต่อมามาดูเรื่องของการเสนอร่างกฎหมายกันบ้างนะครับทางพรรคประชาชนได้เสนอร่างกฎหมายเข้าสู่สภาแล้วเนี่ย84 ฉบับครับที่ผ่านวาระที่ 1 ก็คือรับหลักการไปแล้ว 25 ฉบับผ่านความเห็นชอบทั้ง 3 วาระแล้ว 5 ร่างด้วยกันนะครับเช่นร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมกฎหมายไม่ตีเด็กเป็นต้นครับส่วนร่างกฎหมายที่ปัจจุบันอยู่ในชั้นกรรมาธิการหรือว่าผ่านวาระที่ 1 มาแล้วก็อย่างเช่นพรบอากาศสะอาดพรบขนส่งทางรางเป็นต้นส่วนร่างกฎหมายที่สภาไม่รับหลักการเช่นพรบสุราก้าวหน้าพรบกระจายอำนาจการขนส่งเป็นต้นนะครับส่วนสภายังไม่ได้ลงมติในวาระที่ 1 ก็คือยังค้างอยู่ในระเบียบวาระการประชุมเนี่ยมีจำนวน 59 ฉบับดังนั้นช่วงปิดสมัยประชุมทางพรรคก็จะผลักดันกฎหมายแล้วก็รณรงค์เดินสายทั่วประเทศ 7 ชุดด้วยกันประกอบด้วย 2 เปิดก็คือ 1 ก็คือเปิดโอกาสแข่งขันทางการค้าโดยมีการยื่นร่างกฎหมายแข่งขันทางการค้าเปิดที่ 2 ก็คือเปิดโปงการทุจริตพร้อมกับยกตัวอย่างร่างกฎหมายที่จะเสนอนะครับก็ได้แก่ร่างกฎหมายข้อมูลสาธารณะและร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในเรื่องของสิทธิมนุษยชนครับ ต่อมาเป็น 2 ปลดล็อกก็คือกฎหมายที่จะเสนอปลดล็อกที่ดินพรบนิรโทษกรรมที่ดินพรบป่าสงวนแห่งชาติพรบอุทยานแห่งชาติพรบสงวนคุ้มครองสัตว์และกฎหมายปลดล็อกการท่องเที่ยวซึ่งทั้งพรบโรงแรมพรบควบคุมอาคาร2ฉบับนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการปลดล็อกการท่องเที่ยวต่อมา2ปฏิรูปที่ทางพรรคจะเสนอนั่นก็คือการปฏิรูปกองทัพในกฎหมายแล้วก็ ร่างพรบระเบียบราชการ กลาโหมนะครับพรบยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารพรบธรรมนูญศาลทหารพรบฉุกเฉินร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยศาลทหารแล้วก็ การปฏิรูปการศึกษาก็จะมีการเสนอกฎหมายพรบการศึกษาร่างรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการเรียนฟรี 15 ปีแล้วก็1ปกป้องนั่นก็คือการเสนอกฎหมายปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นพรบโลกรวนพรบขยะเกี่ยวกับมลพิษแล้วก็พรบรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมครับ
ซึ่งนายผลิตนะคะบอกว่าการผลักดันกฎหมายของพรรคประชาชนเนี่ยถือเป็นกลไกสำคัญในการทำงานในสภาของพรรคในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุกที่ไม่เพียงแค่ทำการตรวจสอบรัฐบาลแต่ว่าจะเดินหน้าในการนำทางและเสนอแนะรัฐบาลผ่านการเสนอร่างแก้ไขกฎหมายค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงผลโพลที่ออกมาล่าสุดนะคะที่พรรคประชาชนกระแสลด ซึ่งนักข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะคะว่ามันมีนัยสำคัญอย่างไรแล้วก็จะแก้ปัญหานี้อย่างไรซึ่งนายพริษฐ์นะคะบอกว่าผลโพลทุกสำนักเป็นประโยชน์ต่อการทำงานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องดูรายละเอียดว่าเป็นผลโพลของสำนักไหนวิธีการถามเป็นอย่างไรถามใครแต่ทั้งหมดก็ล้วนเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นท้ายที่สุดผลงานของพรรคประชาชนก็จะเรียกว่ามีประชาชนเป็นคนพิพากษามันจะไปจบที่การเลือกตั้งในครั้งถัดไปเหมือนกับเกมฟุตบอลเราสามารถปรับเปลี่ยนไประหว่างการแข่งขันได้แต่ท้ายที่สุดก็เรียกว่าคะแนนเนี่ยก็ต้องจบภายใน 90 นาทีนะคะส่วนการทำงานของฝ่ายค้านที่อาจจะยังไปไม่สุดค้านรัฐบาลแบบไม่จริงใจอันนี้ถูกหยิบยกมาถามด้วยว่าพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
มองเรื่องนี้ยังไงจริงหรือไม่ซึ่งนายผลิตก็บอกว่าในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านก็เรียกว่ามีการใช้กลไกสภาอย่างเต็มที่ในการเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลทุกเรื่องที่สังคมคาใจอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการตอบผู้สื่อข่าวนะคะเพราะว่าเรื่องของท่าทีการทำงานของฝ่ายค้านก็อาจจะถูกจับตามองว่าค้านไม่เต็มที่เพราะว่าเป็นมิตรกับทางพรรคเพื่อไทยหรือไม่ทางด้านประธานวิปฝ่ายค้านก็เคยออกมาบอกว่าเดี๋ยวรอดูเลยสมัยประชุมหน้าว่าเป็นมิตรกับเพื่อไทยจริงหรือไม่ซึ่งนี่ก็ต้องติดตามนะคะว่าสมัยประชุมหน้าจะเป็นอย่างไรกับการทำงานของฝ่ายค้านค่ะ
ครับ ต่อมามาดูทางด้านของพรรคพลังประชารัฐกันบ้างนะครับที่ประธานศูนย์นโยบายและวิชาการพรรคพลังประชารัฐจี้พรรคร่วมรัฐบาลให้ยกเลิก MOU 2544 ครับโดยนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ประธานศูนย์นโยบายและวิชาการพรรคพลังประชารัฐโพสต์ Facebook นะครับถึงกรณีที่นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตได้เปิดเผยข้อมูลใหม่ว่ามติครม.สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการให้ยกเลิกบันทึกความเข้าใจระหว่างราชอาณาจักรไทย และกัมพูชาเกี่ยวกับการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเลในทะเลอ่าวไทยนะครับปี 2544 หรือว่า MOU 2544 ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2552 ที่ยังคงมีผลผูกพันทางกฎหมายจนถึงปัจจุบันซึ่งนายสนธิรัตน์กล่าวนะครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานั้นที่เห็นชอบในหลักการให้ยกเลิก MOU 2544 ก็ประกอบไปด้วยพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคเพื่อแผ่นดินพรรครวมชาติพัฒนาพรรคกิจสังคมแล้วก็พรรคมาตุภูมิทั้งนี้ผู้นำพรรคสมาชิกพรรคก็ยังอยู่ในรัฐบาลนี้จึงอยากเรียกร้องทุกพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันให้ออกมายืนหยัดในจุดยืนเรื่องการยกเลิก MOU 2544 แบบที่ได้เห็นชอบร่วมกันในครม.เวลานั้นเป็นการร่วมกันปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างดีที่สุดแล้วก็ไม่เอื้อประโยชน์ทับซ้อนกับผู้ที่มีอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ
ค่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของทางพรรคพลังประชารัฐนะคะต่อกรณีที่เรื่องของเกาะกูดว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็น ทางกัมพูชาก็บอกว่าเกาะกูดอยู่ในดินแดนของกัมพูชา
ครับ
ซึ่งไทยเองก็เคยเรียกว่ามีการออกมาแสดงความคิดเห็นว่าจริงๆเกาะกูดนั่นก็คือเป็นของประเทศไทย ก็เรื่องของ MOU 2544 ก็ต้องติดตามนะคะว่ารัฐบาลจะว่าอย่างไรต่อไปค่ะ คราวนี้มาดูข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่นำมาฝากกันนะคะ ที่อาคารรัฐสภาค่ะทางโฆษกประธานสภาก็เป็นตัวแทนรับหนังสือเรียกร้องขอให้ทางสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบทนายความที่ทำผิดข้อบังคับนะคะโดยนายแทนคุณจิตอิสระในฐานะประธานชมรมสันติประชาธรรมก็มายื่นหนังสือนะคะขอให้ทางสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการตรวจสอบการทำงานของสภาทนายความโดยเฉพาะกรณีที่ทนายความกระทำผิดข้อบังคับของสภาทนายความซึ่งนายแทนคุณนะคะบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมากมายเลยจากประชาชนถึงพฤติกรรมของทนายความที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกระทำผิดต่อมัญญาทนายความหลายกรณีค่ะมีการยกตัวอย่างเช่นการเรียกรับทรัพย์สินนอกจากค่าวิชาชีพจากผู้เสียหายและคู่กรณีมีการ แสดงออกแล้วก็ใช้คำพูดที่เป็นการสร้างความแตกแยกทางสังคมความแตกแยกระหว่างศาสนาทำให้เกิดความเสียหายต่อความสงบผู้ที่เป็นทนายความเนี่ยแทนที่จะ
ครับ
เป็นที่พึ่งของประชาชนแต่ว่าทำตัวกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของความอยุติธรรมที่ทำร้ายประชาชนก็หวังจะพึ่งพาทนายความแต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของความอยุติธรรมที่ทำร้ายประชาชนที่หวังพึ่งพาทนายความนะคะซึ่งก็เรียกร้องขอให้ทางสภาผู้แทนราษฎรค่ะดำเนินการติดตามเรื่องนี้
ซึ่งจากการยื่นหนังสือในครั้งนี้นะครับก็หวังให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นประสานไปยังกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าควรจะดำเนินการอย่างไรแล้วก็พิจารณาศึกษามีผลไปยังสภาทนายความให้ดำเนินการกับทนายความที่มีพฤติกรรมในลักษณะที่กล่าวไปครับ
ค่ะก็เรียกว่าในช่วงนี้ประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนในสังคมนะคะหลายฝ่ายจับตามองแล้วก็เรียกว่าค่อยๆมีเคสทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะเรื่องของการถูกทนายความที่กระทำผิดมัญญาทนายความก็เรียกว่าจะต้องมีการติดตามตรวจสอบอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.ฟังสดผ่านทางวิทยุ FM 87.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวิทยุรัฐสภารวมไปถึง ฟังทางช่อง YouTube TP Radio News ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ